Hello teacher น้ำเงิน what are you doing? ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
สวัสดีค่ะครูแพรวกำลังเก็บดอกไม้อยู่เลยค่ะ
เอ้าเก็บไปไหนอะคะ
เก็บไว้ไปปักแจกันค่ะครูแพรวครูแพรวคะคำว่าแจกันในภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรคะ
อืม คำว่าแจกันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พูดว่า vase vase สะกดนะคะ V A S E V A S E vase แล้วภาษาไทยล่ะคะ แจกันมีความหมายว่ายังไงและสะกดยังไงคะคุณน้ำเงิน
ค่ะ แจกันนะคะ สะกดว่า จอแอแจ กอะนอกัน อ่านว่า แจกัน แจกันเป็นคำนาม ซึ่งหมายถึงภาชนะสำหรับปักดอกไม้ตั้งเครื่องบูชา หรือประดับสถานที่มักมีรูปคล้ายขวดปากบานค่ะ
ค่ะ
ค่ะครูแพรวคะ แล้วคำว่าดอกไม้อยู่ในแจกันในประโยคภาษาอังกฤษอ่านว่าอย่างไรคะ
ดอกไม้อยู่ในแจกันภาษาอังกฤษนะคะ พูดง่ายๆเลยค่ะ Flowers are in the vase. Flowers are in the vase. คุณน้ำเงินถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราเอาแจกันไปไว้ที่บ้านเราดีกว่านะคะ
ค่ะ ไปกันค่ะครูแพรว
ค่ะ บ๊ายบาย